มีบอกว่าพี่ฟุกคิดไหมครับว่าบอล ไทยชุดเด็กสู้กับทีมใหญ่ได้ดีแต่พอโตขึ้นระดับเราไม่เหมือนเหมือนไม่ต่อยอดก็ก็ตามนั่น่แหละครับเรื่องลูปเดิม
เอ อผมผมผมพูดผมอยากลบภาพนี้พี่ฟุก คนไทยชอบคิดว่าตอนเด็กๆมันเก่งมาก ตอนเด็กๆสู้ได้ทุกทีมแต่พอโตมาสู้ไม่ได้เอ้ยเราเคยมีนะไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยเราเคยมีชิดชุดชนะบาร์เซโลนานะ ทีมชาติไทยอ่ะชุดชนะ
ทัวร์นาเมนต์ festival อ่ะมีเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งอ่ะ
ที่ญี่ปุ่นอ่ะที่ญี่ปุ่นใช่ชนะบาร์เซโลนานะ
อ่ะคุณตู่อ่ะเรื่องเดียวกับผมเลยอ่ะที่ผมคิดเชิญเชิญ
อ่า แล้วก็เอ่ออีกชุดหนึ่งก็คือก็คือชุดที่เห็นภาพภาพที่สุดเลยอ่ะก็คือชุดชุดของย้านะครับที่ไปเล่นที่มองโกเลียแล้วสู้กับญี่ปุ่นได้สูสีแต่สุดท้ายวันนั้นผลการแข่งขันเราแพ้ สามหนึ่ง ที่สิทธิโชคพาโสนั่นแหละยิงมันเลยทำให้เขาอยู่ในสารระบบของของเจลีกอะไรเงี้ยเพราะว่ายิงญี่ปุ่นมาแล้วตั้งแต่เด็กคืออย่างนี้เราอะชอบคิดว่า เฮ้ยสมัยก่อนเด็กๆเราเก่งมากตอนเด็กๆแต่โตเราเราสู้ไม่ได้พูดกันตรงๆตรงนี้เลยนะผมอยากลบภาพนี้เลยเด็กก็สู้ไม่ได้เว้ย <laughs> มันไม่ใช่โตมาก็สู้ไม่ได้เด็กมันก็สู้ไม่ได้เด็กเอาคุณจะเอาเด็กระดับไหนสิบสอง สิบสองเนี่ยมันคนละทางกันเลยนะญี่ปุ่นเล่นเพื่อจินตนาการของเราเล่นเพื่อผลการแข่งขันมันคนละเวกันเลยคุณก็จะกลายว่าพอไปแข่งจะชนะจะชนะก็เลยมองว่าเอ้ยของไทยแม่งเก่งว่ะแม่งชนะญี่ปุ่นได้แม่งชนะบาร์เซโลนาเขาไปเล่นเขาไปเล่นเอาสนุกอ่ะของเราอ่ะไปเล่นเอาผลการแข่งขัน พอ มาเจอในทัวร์นาเมนต์ที่มันต้องแบบเป็น major จริงๆก็คือตั้งแต่สิบห้าขึ้นไปอ่ะ มีรุ่นไหนเราชนะเขาบ้าง ที่บอกคุณบอกว่าเด็กเราเก่งแต่พอโตมาไม่เก่งอ่ะผมขออนุญาตนะลบภาพตรงนี้เลย ถ้าใครที่ฟังอยู่อ่ะเด็กเราก็สู้เขาไม่ได้เว้ย <laughs> ผมพูดแบบพูดแบบเอางี้เลยแล้วกันเออ
อ่า อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจเพราะว่าเพราะว่าที่เราชนะเนี่ยอันนี้ต้องว่าตามตรงมันมีหลายปัจจัยนะครับอาจจะบอกว่าโอ้โหถึง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้ได้ไม่ได้ก็คงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันคืออย่างทัวร์นาเมนต์ที่เราไปแข่ง เราคือเอาตัวเก่งไปแข่งต้องใช้คำนี้
อ่าถูกถูกเราคัดมาแล้ว
คือเราเอาตัว อ่าเราเอาตัวเก่งไปแข่งกับรายการ festival
อืม
เรา คือตอนสิบสองปีอะใช้คำว่าสิบสองปีแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นระดับสิบห้า สิบหกมันจะเป็นคนละเรื่องใช้คำว่าสิบสองปีที่เราเห็นข่าวอะ
ได้
ที่เราไปแข่งแล้วเราชนะอันนี้ต้องคุยกันตรงๆเลยว่าเพราะเราคัดเอาตัว หัวกะทิ แล้วก็เราก็ไปแหมะตาทีมชาติ ถูกไหม เสร็จแล้วก็อ่ะไปด้วยสปอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปอะไรเงี้ย คือคัดเอาหัวกะทิไปแล้วไปแข่งในรายการ festival ซึ่ง festival นั้นถามว่าทีมที่มาแข่งอะไรบ้าง ทีมระดับ ภูมิภาคเขาก็เอาทีมระดับภูมิภาคมาเล่น
อ่า
เขาไม่ได้เอาตัวระดับหัวกะทิที่คัดบอกว่า ยู สิบสอง เก่งสุดแล้วจะเอามาเล่นไม่ใช่
อืม
แล้ว ก็ผลได้เสียยิงกระจุยกระจายกลับมาก็เป็นข่าวบ้านเราก็ก็เอาเป็นว่าก็พูดประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะหวังว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจเดี๋ยวพูดเยอะมันจะมีมันจะมีหลายเรื่องไป
เออ คือไม่ได้อยากไม่ให้กำลังใจกัน
เรื่องของ เรื่อง เออเดี๋ยวมันจะไปตัดทอนขวัญและกำลังใจไปเนี่ยว่าอ่ะผมเข้าใจตู่นะ
อืม อืม
คือถ้าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันยาวอีกอะคือภาพความจริงก็คือว่าต้องต้องเข้าใจว่าเราเอาระดับหัวกะทิที่คัดไปแล้วคือมันต้องชนะคือมันต้องได้ผล
อื ม
พ่อแม่โค้ชสปอนเซอร์หนุนหลังอะไรว่ากันไปแล้วที่ไปแข่งก็คือโทษนะฮะเอาตรงคือ
อืม
เด็กบางคนยังไม่เด็กเด็กที่เล่นฟุตบอลยัง ยังไม่ค่อยได้อ่ะ
อืม
มันก็ยิงกันกระจุยอะสิ
แล้วผลการแข่งขันมันก็ออกมาดีไงมันก็แบบกลายว่าไทยเก่งไทยเก่งมันก็เลยเป็นภาพภาพว่าไทยเก่งตั้งแต่เด็ก แต่พอโตมามันขาดการขาดขาดขาดตอนในการพัฒนาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มผิดตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะแล้วเราก็มองว่าไทยเก่งตั้งแต่เด็กอ่ะเออตัวผมอ่ะผมก็เนี่ยพอพอพูดอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าแบบมึงก็เอาแต่แบบว่าอย่าเหยียดหยามเลยไม่เกี่ยวเลยผมมองว่า เด็กมันก็สู้ไม่ได้ เอาถ้าเป็นรายการเมเจอร์ที่มันจะจริงจังไปบอลโลกไปโอลิมปิกไปอะไรอ่ะก็นั่นก็เด็กป่ะ ไม่ใช่แค่เด็กสู้ไม่ได้ ลองสลับกันก็ได้นะ ลองสลับกันอ่ะ เอาโค้ชไทยไปทำญี่ปุ่นกับโค้ชญี่ปุ่นมาทำไทยอ่ะ ผลงานอ่ะอาจจะอาจจะไม่แตกต่างนะ เด็กไทยก็อาจจะทำตามโค้ชญี่ปุ่นไม่ได้หรอก ถูกป่ะ แต่ที่เห็นเห็นเลยอ่ะก็คือเด็กญี่ปุ่นอ่ะทำตามโค้ชไทยได้แน่ ถูกป่ะแชมป์หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้อยู่ที่ฝีมือโค้ชนะแต่เด็กญี่ปุ่นน่ะมันจะถ้ายูสั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันทำให้ แล้วผลการแข่งขันก็จะออกมาตามที่โค้ชต้องการนั่นแหละ อืมเพราะว่าเด็กมันรู้อยู่แล้ว เด็กอันนี้ในที่นี้หมายถึงสิบหกขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่สิบหกลงมา เพราะเด็กพวกเนี้ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องทำยังไงให้ฟุตบอลของมันอ่ะเป็นไปได้ตามที่โค้ชสั่ง ใช่ มันจะอีกแบบหนึ่งในขณะที่ตอนมันอยู่สิบสองเนี่ย โค้ชไม่ได้สั่งอะไรเลยเอาลงไปเล่นเลยลูกลุยไปเลยพ่อเออ
ปล่อยเล่นไปเล่นไปอืมตอนสิบสองอ่ะอืม
ลุยไปเลยลูกเออเช็คพ่อเช็คแม่มันโดนยงโดนยิงไม่เป็นไรเอาสนุกเล่นออกมาเฮฮาพ่อแม่ลูกกลับบ้านมีความสุขสนุกสนาน
ครับ อืม บ้านเรานี่โอ้โหเครียดจะเป็นจะตายโอ้ยพูดเรื่องนี้ยาว
โอ้โหอุตลุดเลย คือยาวอยู่เพราะว่าพี่ฟุกลูกเล่นบอลอยู่ไง
<laughs> ยาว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 นะครับ